สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยคมนาคมนะคะ แต่วันนี้คุณครูมีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเกี่ยวกับการคมนาคมทางน้ำนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะรับฟังความรู้ดีๆจากคุณครูหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรือโดยสารคือเรือที่ใช้บรรทุกคนหรือผู้โดยสารครั้งละหลายๆคน เพื่อข้ามฟากไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำในระยะทางที่กำหนดค่ะ เรือขนส่งสินค้าเป็นเรือที่ใช้สำหรับการบรรทุกสินค้าทั่วไป ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจบรรทุกสินค้าที่เป็นหีบห่อหรือไม่เป็นหีบห่อก็ได้ค่ะ เรือประมงเป็นเรือที่ใช้จับปลาในทะเลหรือในทะเลสาบหรือแม่น้ำ เรือหลายชนิดถูกนำมาใช้ในการตกปลาเชิงพาณิชย์ ศิลปะและการพักผ่อนหย่อนใจค่ะ เรือลากจูงเป็นเรือในทะเลที่เคลื่อนเรือลำอื่นๆ โดยการใช้สายพ่วงลากหรือผลักเรือที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองค่ะ เรือยอชต์เป็นเรือที่ใช้สำหรับการท่องเที่ยว เรือยอชต์มีห้องโดยสารพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่รองรับการใช้งานในชั่วข้ามคืนค่ะ เด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะกับความรู้ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ กับการคมนาคมทางน้ำนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาเด็กๆต้องโดยสารทางเรือนะคะ เด็กๆก็ต้องระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ